5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นสวยๆ ห้องรับแขกสระว่ายน้ำ ห้องแม่บ้าน ห้องครัวพรีเมียมพรีเมียม ใช้งบประมาณค่าก่อสร้างเริ่มต้นที่ 17 ล้านบาทเท่านั้นเองฮะ อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับและในรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆแงะกันเลยนะครับว่ามันมีความ luxury ความคุ้มค่าอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับตัวหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยครับอยู่ประมาณ 25 เมตรนะครับเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยเคลียร์ซ้ายถึงขวาเนี่ยประมาณ 22 เมตร ถ้าเราทำชิดผนังเนี่ยไม่มีช่องเปิดได้ 1 เมตร ถ้ามีช่องเปิดต้อง 2 เมตร เราก็ไปเผื่อพื้นที่กันเอานะครับแล้วก็แนวลึกของตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก 15 เมตรเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ใช้ที่ดินเนี่ยประมาณสัก 140-150 ตารางวาเนี่ยก็อยู่ได้สบายๆแล้วแต่ถ้าเยอะกว่านั้นเนี่ยเราก็เพิ่มสระว่ายน้ำเข้าไปได้อีกนะฮะสังเกตไหมฮะตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยเราทำที่จอดรถไว้ติดถนนเลยแบบนี้แล้วเราก็เปิดเหมือนประตูเนี่ยครับประตูรับแขกอยู่ข้างๆแล้วด้านข้างก็มีสวนเล็กๆก็สามารถจอดได้หลวมๆสบายๆเลยแล้วด้านข้างเนี่ยเราก็เอาไว้เป็นพวกห้องงานระบบห้อง EV ห้องโซลาร์เซลล์อะไรอยู่ตรงฝั่งนี้ได้ถัดเข้ามาเนี่ยครับถ้าเราเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอโถงของห้องนั่งเล่นที่สามารถขนานตัวสระว่ายน้ำตัวสระว่ายน้ำเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับตัวบ้านนี้แต่ตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะเป็นห้องนั่งเล่นแบบต่อเนื่องยาวๆแบบนี้ไปเลยเห็นไหมฮะตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะมองเข้าผนังเห็นจอทีวีด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกตรงเนี้ยเป็นปัญหานิดนึงนะฮะถ้าสมมุติว่าแสงเยอะๆเนี่ยห้องนี้จะดูหนังค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องติดม่านอีกมุมนึงของห้องนั่งเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะมองเข้าไปเนี่ยเราก็จะมี built-in นะครับตัวนี้ไว้แล้วก็ใส่โคมไฟไว้ด้านบนเรามาดูกันในผังแปลนดีกว่านี่ตัวแปลนหลังจากที่เราจอดรถใช่ไหมแล้วเข้ามาจอดรถตรงนี้4คันกว้างๆเลยนะครับเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้มีทางเข้าบ้านได้อีกทางหนึ่งเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นห้องนอนสวก็ได้สูงวัยนอนตรงนี้นะครับเข้ามาปุ๊บก็มีห้องน้ำในตัวเดินทะลุออกไปครับก็จะมีเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวขนานตัวสระว่ายน้ำข้างหลังเลยตัวห้องครัวก็เป็นมิดชิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตัวของห้องแม่บ้านนะครับมีโถงตัวของรับแขกแล้วเดินเลี้ยวขวามาเป็นห้องรับแขกตรงนี้แต่ถ้าเราเดินทะลุเข้าไปมันจะมีเหมือนห้องเล็กๆห้องนึงนะครับเป็นห้องเหมือนห้องโชว์ของห้องเก็บของที่เป็นตู้โชว์ห้องน้ำตรงนี้ฮะมีห้องน้ำที่เข้าได้จากทางสระว่ายน้ำข้างนอกได้ด้วยเห็นไหมนี่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราสามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ยครับเราก็เข้าห้องน้ำจากห้องรับแขกตรงนี้ได้บ้านหลังนี้ครับเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบมีแขกมาหาเป็นประจำแล้วก็มีห้องทำงานหรือห้องรับรองแขกตรงนี้ได้ถ้าสมมุติว่าห้องนี้ครับเราไม่ใช้เป็นห้องรับแขกเราสามารถพัฒนาหรือปรับปรุงให้เป็นห้องทำงานแบบมิดชิดก็ได้แต่ถ้าเราเดินวนขึ้นชั้น2เห็นไหมฮะพอเราเดินขึ้นชั้น2มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องนอน4แล้วก็ห้องนั่งเล่นตรงกลางอีกโอ้โหพื้นที่บ้านจะใหญ่ไปไหนใช่ไหมแล้วทุกห้องเนี่ยครับก็เป็น master ทั้งหมดเลยถ้าเรามองในฝั่งมุมเฉียงๆของบ้านตัวนี้ครับเราก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมๆเราใช้พื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็มาจัดรูปแบบของบ้านนะครับให้มีการ decorate เป็นตัวไม้นะครับเข้าไปมีหลังคาเรียบๆ modern หน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับที่มองเข้าไปจากด้านข้างบ้านเห็นไหมฮะห้องนั่งเล่นเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่เหมือนมี กระจกอยู่รอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ค่อนข้างโปร่ง ส่วนตัวของครัวก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะฮะพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราสามารถวาง island ได้ด้วย ตรงนี้เรามา built-in ได้ เราจะ built-in แบบไหนได้หมดเลย เพราะว่าเราออกแบบไว้เป็นพื้นที่โล่งๆไว้ก่อนนะครับยืดออกมานิดนึงแล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็สัดส่วนชัดเจนเลยว่าอันนี้คือส่วนพักผ่อนส่วนด้านในคือส่วนรับแขกนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆของภายในบ้านนะครับนี่ฮะคือรูปแบบของบ้านนะครับที่ใช้งบประมาณก่อสร้างเนี่ยเริ่มต้นที่ 17 ล้านบาทได้แบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับถ้าต้องการจะ add รายละเอียดอะไรเพิ่มไป เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเราจะเสริมเติมแต่งเป็นแบบไหน เราสามารถทำให้เป็นดาดฟ้าคอนกรีตเลยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาเพิงซ่อนไว้ก็ได้ ถ้าสมมุติเราได้ดาดฟ้า เราอาจจะวางโซลาร์เซลล์เราจะวางระบบ service เราวางอะไรพวกนี้ข้างบนเนี้ยได้ จะใช้ระบบกรองน้ำกรองน้ำแบบไหน เดี๋ยวนี้ครับโลกมันมีมลพิษเยอะขึ้นใช่ไหมถ้าเราใส่ระบบเทคโนโลยีพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันก็สามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ อันนี้ครับก็เป็นรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะฮะชอบไหมครับบ้านหลังนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสถาปนิกบ้านๆด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในหลังถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ